อยากบอกบาดหนึ่งอีกว่าประเทศไทยเด้อผู้เฮ็ดสงครามมาถึงประเทศเขมร ประเทศไทยผู้ยิงก่อนมาเขมร แล้วก็เขมรเป็นประเทศที่น้อยกว่าแคนโบเดียนี่น้อยกว่าได้ถึกถึกคิดบ่นี่บ่มีกำไรแคนโบเดียเฮ็ดสงครามกับประเทศไทยบ่มีกำไรสังชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ สองสาม มื้อมานี่บ่ว่าว่าทหารหรือว่าประชาชนเฮาธรรมดานี่ตายสุดหลาย แล้วก็ข่อยอยากบอกบาดหนึ่งอีกว่าเฮาเป็นคนลาวสิไปฟังอีสังแต่ข้างเดียว มันบ่ดีดอก
เรามาแนวใดอีกเนี่ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคน แล้วมาแนวใดอีกเนาะสาวลาวเนาะได้ผัวเป็นคนเขมรนะกัมพูชาหั่นล่ะเนาะกัมพูเจียนะคนลาวเอิ้นกัมพูเจียนะซึ่งเราออกมาบอกว่าไทยเฮ็ดสงครามกันกับเขมรหั่นนะไทยเป็นคนเปิดก่อนนะเออนะแล้วก็ไทยกับเขมรเฮ็ดสงครามกันหั่นเขมรบ่ได้หยังลาวบ่ได้หยังไทยบ่ได้หยัง โอ้ความคิดนะ อยากให้คนลาวเพิ่นว่าเสพข่าวแบบมีสติเพิ่นว่าจะเสพข่าวทางฝั่งไทยอย่างเดียวนะให้เสพข่าวทางฝั่งเขมรแน่เพิ่นน่ะเออนะอืมเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอเต็มๆกันเลยนะ
สบายดีพี่น้องคนลาวบ่เว้าแต่ว่าอยู่ในประเทศลาวหรือว่าประเทศต่างๆมื้อนี้ข้อยอยากเฮ็ดวิดีโอสั้นๆจิน้อยเว้าเรื่องประเทศไทยเฮ็ดสงครามกับประเทศเอ่อแคนโบเดียข้อยจักว่าคนลาวเฮานี่ฟังข่าวข้างไทยหลาย แล้วก็เบิ่งมาข้างเขมรว่าโอ้เขมรผู้ตีไทยก่อนหรือว่าจังไดจังไดแต่ข้อยอยากให้เอ่อข้างลาวเฮานี่จักว่าไทยไหนผู้อยากเฮ็ดสงครามกับเขมรคนลาวเฮาจักแล้วว่าเฮากับประเทศน้อยแคนโบเดียกับประเทศน้อย แต่ไทยเป็นประเทศใหญ่กว่าแล้วว่าคันว่าแคนโบเดียอยากเฮ็ดสงครามกับประเทศไทยเฮากำไรอีสังลาวก็บ่อยากเฮ็ดสงครามกับไทย หรือว่าเอ่อแคนโบเดียก็บ่อยากเฮ็ดสงครามกับประเทศไทยดอกเพราะว่าเฮาจักว่าเฮาบ่มีกำไรอีสังดอกเฮาเฮ็ดสงครามกับประเทศเขาใหญ่กว่าเฮามีแต่เสียกับเสีย แล้วประเทศแคนโบเดียตอนนี้อยากได้แต่ความสุข คนอยู่ที่นี่ข้อยก็เป็นคนเอ่อลาวตัดกับคนแคนโบเดียวันนี้ข้อยอยากบอกว่าคนลาวเฮาบ่ควรฟังข่าวแต่ข้างเดียว ฟังทั้งเม็ดเฮาจังจักเรื่องข้อยอยากบอกบาดหนึ่งอีกว่าประเทศไทยเด้อผู้เฮ็ดสงครามมาถึงประเทศเขมร ประเทศไทยผู้ยิงก่อนมาเขมร แล้วก็เขมรเป็นประเทศที่น้อยกว่าแคนโบเดียนี่น้อยกว่าได้ถึกถึกคิดบ่นี่บ่มีกำไรแคนโบเดียเฮ็ดสงครามกับประเทศไทยบ่มีกำไรสังชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ สองสาม มื้อมานี่บ่ว่าว่าทหารหรือว่าประชาชนเฮาธรรมดานี่ตายสุดหลาย แล้วก็ข่อยอยากบอกบาดหนึ่งอีกว่าเฮาเป็นคนลาวสิไปฟังอีสังแต่ข้างเดียว มันบ่ดีดอกข่อยอยากบอกว่าคันว่าเฮาบ่เป็นเป็นฟังเอ่อเป็นภาษาอองเลก็ฟังไปเป็นภาษาอองเลคนเป็นเขมรก็ฟังไปเป็นเขมรแต่ข่อยอยากบอกว่าคันว่าบ่เป็นฟังทั้งสองข้างเฮาถามเบิ่งก่อนติถามเบิ่งเบิ่งข่อยสิเว้าแล้วก็ขอโทษคันว่าข่อยเว้าไปภาษาข่อยอยากให้คนลาวเฮาเห็นใจ ຄົນທຸກຄົນຍາກຄືກັນ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃຫ້ຄິດວ່າ ໂອ້ ເຫັນເຂົາມີ ເຫັນເຮືອນເຂົາມີແລ້ວກໍແລ່ນໄປຫາເຂົາ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຫັນແນວນີ້ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຫັນໃຈແດ່ ເຫັນໃຈຄົນບ້ານດຽວ ແປະໆຂ້າງກັນນີ້
อันนี้ก็ต้องอธิบายเจ้าฟังเด้อสาวเด้อนะ คนลาวหลายคนหั้นนะที่เขาเสพข่าวทางฝั่งไทยอะนะเพราะว่าเขาบ่ได้ฮู้ภาษาเขมรเด้อนะเขาเสพข่าวทางฝั่งไทย เพราะว่าฝั่งไทยเขารายงานข่าวแท้ข่าวจริงนะ เจ้าบอกว่าเขมรนะเป็นคนเปิดสากนำหลังอันไทยแม่นปะนะผิดแล้วนะเขมรเป็นคนเปิดมาใส่ก้อนทั้งสองห้อมเด้อนางเด้อนะ เจ้าเสพข่าวหันเสพข่าวให้มีสติบ่แม่นได้ผัวเป็นคนเขมรแล้วที่เขาข้างเขมรมันบ่ได้เด้อนะซูเบิ้งหลายอันข่าวเขาย่องยอสมเสยอันเขมรหั่นนะเขาเฮ็ดสงครามนะเขาบ่ได้เฮ็ดสงครามเพื่อที่จะมาแบ่งผลกำไรนะเขาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะที่เขาปะทะกันหั่นนะเพราะว่าเขาปกป้องพื้นแผ่นดินของประเทศเขานะชาติอื่นจะมาเอาพื้นแผ่นดินของเขานะที่ดินของเขา เขาบ่ยอมนะบ่มีไผยอม เขามีหน้าที่ปกปักรักษาพวกนี้ เขากับรักษาไปให้ลูกให้หลานนะคิดมาได้จังไดเฮ็ดสงครามนะบ่ได้หยังนะเขาบ่แม่นเฮ็ดธุรกิจนะบ่แม่นธุรกิจนะคนละเรื่องกัน <laughs> เสพข่าวนะเสพข่าวให้มันมีสตินะบอกตัวเองให้นำนะคนที่เขาเสพข่าวทางฝั่งไทยนะหลายคนที่เขาติดตามทางช่องไทยนะเพราะว่าเขาบ่ได้ฮู้ภาษาเขมรคือเจ้านะถ้าเกิดว่าเจ้าฮู้ทั้งภาษาไทยภาษาเขมรนะลองศึกษาทั้งสองฝั่งเบิ่งนะความเป็นไปได้สูงหลายน้อยส่ำใดเจ้าอาจจะเข้าใจนะบ่แม่นจะออกมาแบบเออจะเข้าข้างทางเขมรว่าเออให้เสพข่าวนะยังมีสตินะไทยเป็นคนเปิดก่อนนะไทยเขาไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนนะสื่อทั่วโลกเขาก็ลงข่าวว่าเขมรเป็นคนเปิดก่อนนะมื้อเช้านี่ก็คือการเขมรเป็นคนเปิดมาใส่เขาก่อนอีกนะแถมบ่พอนี่เล่นตุกติกเล่นบ่สมซื่อเล่นบ่สมราคาขี้โม้ขี้คุยที่จะอ่าสู้สามชั่วโมงหั่นนะเล่นตุกติกนะเล่นแบบอันนะเอาไปอัน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะไปแอบซ่อนโตอยู่ในหมู่บ้านไปแอบซ่อนโตกับกลุ่มคนที่เขาอพยพนะเจ้าควรจะเบิ่งใดนะเบิ่งสภาพความเป็นจริง เจ้าบ่จำเป็นต้องที่จะเว้าเอา แต่ว่าเออให้เบิ่งทางเขมรนะถ้าเขมรนะบ่เปิดซากใส่เขาก่อนบ่เอา เป้านะ ที่เป็นประชาชนโฮงหมอเขานี่นะ เขาจะบ่เฮ็ดหยังได้นะ เปิดมาเขาก็เปิดตามนะ แต่นี่เลือกที่จะเฮ็ดแบบอันบ่สะอาดสกปรกนะ บ้านเขาเปิดใส่ตามพันห้องโวยวายนะ ถ้าเจ้าได้ทั้งสองภาษานี่ทั้งลาวทั้งเขมรนี่นะฟังซื่อเกิดว่าเจ้าคิดว่าทางไทยเปิดใส่เขมรก่อน ลองเอา คลิปวิดีโอที่อันทหารเขมรมันไล่สดเปิดใส่ทางไทยไหมนะมีเขมรออกมาเว้าอยู่เด้ทหารเป็นทหารเองนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนเปิดก่อนเด้อนะ ลองเอาคลิปนั่นไปฟังเด้อนะเจ้าจะได้เข้าใจหลายขึ้นนะเจ้าฮู้ภาษาเขมรนี่นะอย่าไปโทษคนลาวเถอะคนลาวหลายคนเขาบ่บ่ได้ภาษาเขมรนะอ่านภาษาเขมรบ่ฮู้เรื่องนะเว้าเขมรบ่ได้นะ คนลาวสืบ ต่อที่ว่าอันติดตามข่าวทางฝั่งไทยนะซ่องไทยนะ เพราะว่าเขาฮู้ภาษาไทยฟังภาษาไทยรู้เรื่องเขาอ่านภาษาไทยออกนะ เพราะว่าภาษาทำอิฐก็คือภาษาลาวที่เขาฮู้เฮียนมาภาษาที่สองก็คือภาษาไทยเนี่ยแหละเกิดมาพ่อแม่เปิดปิ้งปิ้งนี่ให้ฟังรถการ์ตูนไทยนะ ยังให้มีสติเว้าอย่างออกมาหันเด้อนะ การที่จะ เว้าคำไหนคำหนึ่งออกมาหัน คิดดีๆคิดที่ท่วนก่อนนะ มันบ่แม่นเรื่อง อันการเฮ็ดธุรกิจกันจิมาไล่กำไรจิมาไล่นั่นไล่นี่นะ มันคือการปกป้องนะ พื้นแผ่นดินของเขานะในเมื่อมีคนมาฮุกคานมาลุกลานหั่นนะนะ